นี่เดี๋ยวก่อนนี้เดี๋ยวนะครับสวัสดีคร
สอง
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ับ อันนี้คุณยายสายนะครับผม
ค่ะ
วันนี้ก็จะมาขอแนวทางคุณยายสายนะครับผม
ค่ะ เดินทางมาไกลถึงบุรีรัมย์เลยเนาะค่ะพี่นิว
อืมตอนนี้แอดมินเนี่ยเดินทางมาอยู่ที่บุรีรัมย์นะครับผม
เพราะว่าได้ยินข่าวว่าเพิ่นถูกงวดที่แล้วแม่นบ่ค่ะ
อืมครับผมว่างวดก่อนคุณยายฝันว่าลูกเขยนะครับผมจับจับตัวแอดมินนี่กดน้ำนะครับผมก็เหมือนงวดก่อนที่ว่าอันตัวผมเนี่ยฝันว่าเห็นพ่อนะครับผมถูกตำรวจจับนะครับผมก็เลยให้พี่สาวนี่ซื้ออายุพ่อเก้าห้าห้าเก้านะครับผมก็พี่สาวก็ถูกคุณยายก็ถูกนะครับผมเพราะว่าอืมพี่สายนี่เอยยายสายเนี่ยฝันเกี่ยวกันกับคุณพ่อเหมือนกันซึ่งคุณพ่อก็อายุห้าสิบเก้าย่างหกสิบนะครับผม
อืม ค่ะ คุณยายก็ อ้าว อืม ฝัน ฝันจั่งใดเกาะค่ะยาย งวดที่แล้ว
ยายฝันว่ายังไงนะครับ
ก็ฝันว่าพ่อน่ะจับไอ้นายจุ่มน้ำ
อื
อืม
แล้วก็มาลองมือกดอก
มครับ เออครับ
อะไรมันก็ออกก็ห้าเก้า
เออก็
อ๋อ อายุคุณพ่อแม่นบ่ค่ะ คุณพ่อคนนั้น
เอออายุอายุของลูกเขย
ที่จับเขากดน้ำ
เออนั่นแหละอายุห้าเก้า
อืม ห้าเก้า
อืม
ออกตัวกลับเก้าห้าตรงๆ
ห้าเก้าเก้าห้าออกตัวกลับอืม
เออ
แต่แต่คุณยายก็ซื้อไว้อยู่ใช่ไหมครับ
ก็ซื้อ
แต่มันเล็กอันเนาะยายเนาะ
เลขอันก็เล่นได้น้อย
เออ <chuckles> ครับ
<chuckles> แต่ว่าคุณยายก็ซื้อตัวเดียวแม่นบ่ค่ะ
แต่ว่า
งวดที่แล้วนี่
ซื้อตัวเดียว
ไม่
อืม
ถ้าไอ้ลงนี่ไอ้ไอ้ใต้ดินก็ไม่ผิดกฎหมายนี่
ค่ะ
คุณยายก็ซื้อแต่ว่ามันเป็นเลขอันเนาะคุณยายเนาะ
เออเลขอัน
อืม ครับ
อืม ได้บ่หลายแม่นบ่ค่ะ งวดที่แล้วนี่
ไม่ได้หลายดอกมันถูกเลขอัน
ค่ะ
อืมครับ
คุ คุณยายซื้อแต่ห้าเก้าตัวเดียวเลยบ่ค่ะ ห้าเก้าเก้าห้า
อ่าเก้าเก้าห้า
ตัวเดียว
เออ
อืมครับ
อืม
โอ้คุณยายนี่ก็ฝันแม่นเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
แต่แต่เดิมทีคุณยายก็ไม่ได้ออกไปไหนแล้วครับผมคุณยายก็เป็นนี่แหละครับผมเป็นเสาหลักของบ้านเนาะเมื่อก่อนคุณยายก็เลี้ยงเลี้ยงตัวแอดมินนี่มาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับผมอยู่กับยายมาตั้งแต่สองขวบนะครับผม
ค่ะ คุณยายก็อายุหลายแล้วเนาะค่ะ
คุณยายสายนี่แหละครับผมที่เลี้ยงเป็นผู้มีพระคุณนะครับผมอืมคุณยายก็อายุเยอะแล้วคุณยายอายุเท่าไหร่แล้วครับ
เก้าสิบ
โอ
อื้ม
เก้าสิบอืมมีมีมีช่วงหนึ่งอยู่ที่ว่าแอดเนี่ยฝันเห็นคุณยายแล้วมันออกศูนย์เก้าเก้าศูนย์
อืม
อืม
เก้าสิบ
ครับแล้วงวดนี้นี่คุณยายฝันว่ายังไงครับ
ความฝันก็มันจำไม่ได้ดอกฝันเห็นตาก็สองสี่เจ็ด
ฝันเห็น
ไอ้ไอ้นั่นแกไอ้เจ้าพศแก
ตา
อืม
อืมตาแกเสียไปแล้วใช่ไหมครับ
เสียแล้ว
อืมเสียไปแล้วพศเกิดสองสี่เจ็ดสี่
อ่า
ส่วนคุณตาแกเสียชีวิตไปตอนอายุแปดสิบหกย่างแปดสิบเจ็ดใช่ไหมครับ
ใช่
แปดสิบหกอืม
แปดหกแปดเจ็ด
คุณยายก็เลยตีตีเป็นอายุของคุณตาใช่ไหมครับ
ใช่
คุณยายฝันฝันเห็นตาแบบไหนฝันว่าแกมาบอกหรือว่าฝันเห็นเฉยๆครับ
ฝันเห็นเฉยๆแล้วหนอกแกมาหาก็มา
บ้านหลังนี้ใช่ไหมครับ
เออ
อืมครับ
อืมบ้านบ้านเลขที่
บ้าน บ้าน บ้านเลขที่แปด
เออแปดหมู่เจ็ดอ่
โอ้
เออ
า
ตรงกันกับอายุคุณตาเลยค่ะ
ตรงตรงกับเลขอายุของคุณตา
เออ แปดหนึ่งเจ็ด
อืมตรงกันอีก
แล้วก็อายุคุณตานี่ก็แปดสิบหกย่างแปดแปดสิบเจ็ดเนาะค่ะ
อืมตอนเสียตอนเสียอ่าตอนที่
ช่วงเพิ่น
ตอนตอนตอนแกตาย
เพิ่นเสีย
อืม
อืมครับ แต่เดิมทีนี่คุณยายเคยฝันเห็นคุณตาไหมครับ
ฝันเห็นนานเลยนี่แหละจำมันนี่
อืมครับ
แล้วก็เพิ่งเพิ่งกลับมาฝันเห็นงวดนี้แม่นบ่ค่ะ
ถูกฝัน ยาย
อืม
อืม
บ่แน่เพิ่นอาจจะมาให้โชคเนาะทีเนี้ย
อ่าไม่แน่เพื่อนอาจจะมาบอกก็ได้เนาะยายเนาะ
เออ
เพราะว่า มันก็ตีตีตรงกับอายุของคุณตาที่เสียไปแล้วนะบ้านเลขที่อ่ะแปดหมู่เจ็ด
ค่ะ แม่น
แล้วมันก็ตรงกับความฝันของแอดมินด้วยแอดมินฝันว่า เอาทองเนี่ยไปฝังไว้หลังบ้านนะครับผมนี่เนี่ยบ้านหลังนี้แหละครับผมที่ว่าคุณยายอยู่นี่แหละครับ อืม คุณ คุณยายก็อายุเยอะแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับอายุเก้าสิบแล้วนะครับผม
แต่ว่าสามตัวนี่คุณยายมักสองสี่เจ็ดค่ะ
สองสี่เจ็ด
แม่นบ่ค่ะ
สองสี่เจ็ดก็เก้าห้าเจ็ด
เก้าห้าเจ็ด
สองสี่เจ็ดเป็นพศเก้าห้าเจ็ดคุณยายเอามาจากไหนครับ
ฝัน เลยตีเอาไว้เลยความฝันตะลุงไป
อ๋อสามตัวสองสี่เจ็ด เก้าห้าเจ็ดตีมาจากความฝันใช่ไหมครับ
เออ
อืม
แต่ว่าอันคุณคุณยายจำบ่ได้แม่นบ่ค่ะเก้าห้าเจ็ด จำจำจำความฝันบ่ได้แม่นบ่ค่ะ
จำความฝันไม่ได้
<chuckles> จำได้แต่ตัวเลขแม่นบ่ค่ะ
จำได้แต่ตัวเลข
โอ
อืมครับ
้
โอ้แต่ว่าคุณยายแกตีเลขเอาไว้เรียบร้อยแล้วหลังจากที่แกฝันแต่ว่าแกจำความฝันไม่ได้เนาะ
ค่ะ ค่ะ
คุณยายอายุเยอะแล้วนะครับผม
แต่ว่าคุณยายจำได้แม่นเลยคือเก้าห้าเจ็ดนะคะ
เก้าห้า
เลขสามตัว
อืม คุณยาย แปดหกกับแปดเจ็ดสองตัวนี่คุณยายชอบตัวไหนที่สุดครับ เดี๋ยวจะได้เน้นให้ เอฟ ซี ชอบชอบที่สุด
ก็แปดเจ็ดนี่แหละ
อ๋อมันตรงกับบ้านเลขที่เนาะยายเนาะ
เออแปดเจ็ด
อืม ครับตรงกับบ้านเลขที่ด้วย นะครับ แปดเจ็ด ส่วนส่วนสามตัวนี่คุณยายจะชอบเก้าห้าเจ็ดหรือว่า สองสี่เจ็ดครับ สามตัว ก็
ชอบเก้าห้าเจ็ดเองมาก
อืมเก้าห้าเจ็ด ยายก็ชอบสองตัว
ที่ก่อนก็ท่องให้ ซื้อให้เจ้า เก้าห้าหนึ่งเก้าห้าหนึ่งลอตเตอรี่
ครับ
แล้วไม่มีใครมาขายมันออกกรูเลยสิได้เจน
โอ้
โอ
ออกสามตัวเลยบ่ค่ะ
้
สามตัวเลย
งวดนั้น อืม เสียดายเนาะ
เลขท้ายสามตัว
ค่ะ
ออกเก้าห้าหนึ่ง
โอ้ยายจะซื้อแต่ไม่มีใครมาขาย
อ่า
<chuckles>
โอ้ยบนตะไคร้ลงมันก็ไม่ไปซื้อให้
อืม อืม
ก็ออกมาโหกิน
อืม
อยาก
เสียดายเนาะคุณยายเนาะอุตส่าห์ฝันได้ตัวเลขแต่ว่าไม่มีใครมาขายให้คุณยายก็อายุเยอะแล้วเนาะไม่รู้จะไปซื้อยังไง
ค่ะ
อืม
แต่ว่าคุณยายนี่ก็ เข้า ถูกเป็นประจำแม่นบ่ค่ะ
อืมก็ถูกอยู่แต่ว่าถูกเล็กๆน้อย
ก็ถูกแต่มันถูกแน่นอนมันเคยเล่นมาก
อืม
ๆอืม
ค่ะ
ไม่กล้าเล่นมากก็หรอก
ยายก็ซื้อไว้พอแต่ลุ้นนะยายเนาะ
เอ้ย
อืม
แต่ว่าก็ถูกเรื่อยเรื่อยเนาะค่ะ แต่ว่าถูกบ่หลายเนาะค่ะ
อืม
ถูกเรื่อยแต่ถูกไม่หลาย
อืม
เนี่ยยี่สิบบาท
ค่ะ
สิบบาทไปอย่างนั้นแหละตามภาษาคนเฒ่า
อืม ครับ
<chuckles>
อืม
จะเล่นมากเท่าไหร่
ให้คุณยายยกเลข
เด็กมันเล่นมาก
ยก
เด็กมันถูก
หวย
อ๋อ
มันแล้วตั้งร้อยสองร้อย
โอ้ญาติญาติพี่น้องข้างบ้านใช่ไหมครับยาย
เป็นน้องสาว
อืม
อืม
น้องสาวถูกงวดละร้อยสองร้อย ร้อยคูณร้อย
เออร้อย
อืมครับเดี๋ยว
ค่ะ
เอฟ ซี กดรอกันเอาไว้นะครับผมเดี๋ยวจะไปตามเลขของน้องสาวอืมคลิปนี้เอาเลขของคุณยายไปก่อนคุณยายก็ฝันแม่นเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี กดรอเอาไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดแนวทางของทางช่องนะครับผม ครับขอขอบคุณคุณยายนะครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ <coughs> ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางของคุณยายสายเนาะค่ะ เพิ่นก็ถูกเป็นประจำเนาะค่ะ แต่ว่าคุณยายก็ได้น้อยๆเนาะค่ะ ค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องนำเด้อจ้า ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ